สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาพบกับ Isuzu D-Max นะคะ นี่คือตอนเดียวปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่นะคะ ให้ไปพร้อมตู้ใหม่เอี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ กับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ค่ะ ด้านในนะคะ คันนี้มาในรุ่นของตัวเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะหนังเบาะเดิมจากโรงงานในสภาพพร้อมใช้นะคะ กระบะตอนเดียวมาพร้อมตู้นะคะ คันนี้ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตอนเดียวนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลแค่นั้นนะคะ ราคาขายแค่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์เหมือนเดิมค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ คันนี้น่าใช้จริงๆค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์กับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ ให้ไปพร้อมตู้แบบนี้กระบะตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ คันนี้อยู่ที่กรุงไทยออโต้ลีสสาขายอด ประตูวีนะคะ